อยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจ ฉันมัน สั่น แสงไฟ สว่าง เขาหยอกล้อเล่นกัน เขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์
มีเพลงอั้นเหรอ
แฟนฉันนั่นเองแหละนา ปีนลงกลับมาคว้าผ้า เสื้อใส่
เห็นน้องไหม
ฉันทนไม่ได้ ต้องไป
โอ้ได้เหมือนกันเนาะ
ไกล ลูกตา
พี่นุ่นอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
จะไปให้พ้น
ยืนถ่ายตรงนี้เหรอ
เกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไม จำอุรา ลาแล้วลาเบอร์ห้าลอง
มาแล้วเหรอ กินอะไรคะ พี่ปราง
พิงโก้ค่ะ
ปิงก็ รสอะไรคะบาร์บีคิวหรือชีส
รสชีสบวกบาร์บีคิวค่ะ
อ๋อชีสบวกบาร์บีคิวนะ คุณแม่หนูนาทานอะไรคะ
ทำไมต้องทำท่าแปลกๆอ่ะ
ดูท่าเขา
บินลงกลับมาคว้าผ้า
อุ๊ยเสียงใครอ่ะ
เสื้อใส่ ฉันทน
จำไม่ได้ก็แย่แล้ว
ไม่ได้ ต้องไป
เสียงใครอ่ะไม่รู้จักอ่ะแอะ
ไกล ลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่
ความหมายเพียงนี้ และบนถนน ผู้คน จึงหันเพ ต่างคนสักเด เราเอง ก็กัน ต่างหวังเพียงชีวิต ดังนี้เด่นมันก็เป็นของฉัน ไม่เหลือการแบ่งปัน จนเป็นสัญญา ของคนอยู่บนถนน สายทาง ชีวิต เบื่อหน่ายคน ว่าคนคนเช่นไร สดนาเล่นปิดบัง จนบางครั้งอยู่อย่างอ่อนไหว ทำงานพาใจ พาไปถึงไหน กัน
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับลูกหลานคนฉมันหน่อยได้ไหมฮะแหม
ไม่ได้มา
ลีลาแดนส่งเสียงหน่อยเลย เอาช่วงนี้พาทุกท่านไปว่ายน้ำข้ามคลองสักหนึ่งแล้วกันจ้า บึ้งจำบึ้งบึ้งจำบึ้งบึ้งจำบึ้งจำบึ้งจำบึ้ง บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ก็หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมามาซีกับบอกว่ารักรักกันที่น้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นต้องไม่ฟังแล้วพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจให้เธอทุกวันขอให้รักมาจะผูกพันรักกันด้วยใจเอ้า
ประกอบสุขครับผม
ประกอบสุขครับผมเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับ เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับทางด้าน
เอ อ
ดนตรีนะครับรวมถึงพี่ไรอันด้วยของพวกเรา
ครับผม
บี เค Band ด้วยนะครับผมแล้วบริเวณนี้หมดเลยนะครับผมเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับกราบขอบพระคุณมากๆที่ไว้วางใจพวกเรา
ครับ เออ มาแล้ว
นะครับนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมพี่ไรอันจะขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะ
ครับผม ครับ เตรียมตัวเตรียมใจของท่านไว้ให้ดีในช่วงนี้
ใช่ครับผม
เออต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอนกับพี่ไรอันนะฮะ
ครับ
นี่ผมไปดูมาหลายเวทีแล้ว
ใช่จริงๆ
เอออยู่หน้าเวทีตลอดเลย
จริงๆแล้วเราเจอกับเขาเนี่ยเจอกับพี่ไรอันเนี่ยมา